ส่วนผสมในการทำขนมต้มของเรามีดังต่อไปนี้นะครับ แป้งข้าวเหนียว 1 กิโล น้ำตาลปี๊บ เกลือเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องเยอะ อันนี้เป็นน้ำอ้อยนะครับ น้ำอ้อยจะเพิ่มรสชาติให้กับขนมต้มนะครับ จะให้เกิดความหอมนะครับ น้ำใบเตยที่เราปั่นเสร็จแล้วนะครับ น้ำใบเตยนี่ประมาณ 10 ใบนะครับ ใบเตยปั่นละเอียดแล้วก็มาคั้นเอาน้ำอันนี้เป็นมะพร้าวขูดขาวนะครับ เราจะแบ่งออกเป็น2ส่วน คือส่วนที่เราจะเอาไปผัดเป็นไส้ขนม และก็อีกส่วนหนึ่งจะเอาไว้คลุกกับขนมนะครับ เวลาเราทำเสร็จแล้ว เราไปดูขั้นตอนในการทำต่อไปเลยครับ ใส่น้ำตาลปี๊บกับน้ำอ้อยลงไปนะครับ รวมกันแล้วมันจะได้ประมาณครึ่งกิโลแล้วเราก็คนให้น้ำอ้อยกับน้ำตาลปี๊บละลายก่อนนะครับ หลังจากที่น้ำตาลปี๊บกับน้ำอ้อยละลายแล้วนะครับ เราก็ใส่มะพร้าวลงไปนะครับ มะพร้าวแล้วก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับ ประมาณ1ช้อนชา แล้วก็ผัดรวมให้เข้ากันนะครับ ผัดจนไส้ขนมของเราแห้งนะครับ สามารถที่จะปั้นเป็นก้อนได้นะครับเมื่อเราผัดไส้ขนมมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ น้ำตาลก็เริ่มแห้งแล้วครับ มะพร้าวก็เข้ากับส่วนผสมได้ดี ให้เพื่อนๆลดไฟลงนะครับ เป็นไฟอ่อนนะครับ ไฟไม่ต้องแรงมาก เพราะว่าเดี๋ยวถ้าใช้ไฟแรง ไฟมันก็จะไหม้กระทะนะครับ ขนมของเราก็จะไม่หอมนะครับไส้ขนมจะไม่หอมนะครับ ใจเย็นๆนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับทำขนม ต้องใช้ความ พยายามนิดนึงนะครับ เมื่อเราผัดเสร็จแล้วนะครับ ผัดไส้เสร็จแล้วก็พักไว้ให้เย็นนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาปั้นเป็นก้อนนะครับ เพื่อจะไปทำ เป็นไส้ขนม ต่อไปนะครับ เราจะนำมะพร้าวมานึ่งกันนะครับ ก่อนนึ่งให้โรยเกลือเล็กน้อยนะครับ ขนมนะครับ ทุกอย่างนะครับที่เราใช้ มะพร้าวขูดขาวนี่คลุกนะครับ ให้เพื่อนๆนำไปนึ่งก่อนนะครับ นึ่งก่อนทุกครั้งก่อนที่จะนำไปคลุกกับขนมนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ขนมของเรานี้ เก็บได้นานไม่เสียง่ายนะครับ เราไปนึ่งกันเลยครับ ในขณะที่เรา รอไส้ให้มันเย็นนะครับ เรามาทำตัวแป้งขนมต้มกันเลยนะครับ วันนี้เราจะทำสองสีนะครับ สีเขียวใบเตยกับสีขาวนะครับ สีขาวเราก็จะใช้น้ำสะอาดนะครับ น้ำเปล่านะครับ ก่อนที่เราจะนวดนะครับ นวดแป้งให้เราล้างมือให้สะอาดนะครับ เรามานวดแป้งกันเลยครับ อันนี้จะเป็นขนมต้มสีขาวนะครับ เราจะนวดให้แป้งกับน้ำเข้ากันนะครับ จนนิ่มมือนะครับ สามารถที่จะปั้นได้ง่ายๆนะครับ ค่อยๆเติมน้ำลงไปนะครับ ไม่ต้องเติมทีเดียวเลย เพราะว่าถ้าเราเติมเยอะเกินไปแป้งของเรามันก็จะเหลว แต่มันก็มีวิธีแก้ไขนะครับ ถ้าแป้งมันเหลวมากก็ ให้เติมแป้งลงไปนะครับ ค่อยๆนวดไปครับ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อน ขนมของเราก็จะได้ออกมาอร่อยๆนะครับ ขนมต้มสูตรของผมนี้สามารถทำขายก็ได้นะครับ หรือทำทานก็ได้ทำขายก็ได้ เพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วก็ สามารถทำได้เลยทำเป็นอาชีพก็ได้นะครับ หรือเป็นอาชีพเสริมก็ได้ครับ อันนี้จะเป็นขนมต้มสีเขียวใบเตยนะครับ หรือเพื่อนๆจะทำเป็นหลายๆสีก็ได้นะครับ เมื่อไส้ขนมของเราเย็นแล้วนะครับเราก็จะปั้นเป็นก้อนนะครับเป็นก้อนกลมๆเล็กๆนะครับจะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะนำไปห่อกับแป้งนะครับ นี่ครับ ห่อแป้งจะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับสวยมากเลย เรามาดู การห่อขนมต้มกันครับ เผื่อเพื่อนๆบางคนอาจจะทำไม่เป็นนะครับมือใหม่ ทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราปั้นขนมเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้มน้ำให้เดือดนะครับ ต้มน้ำให้เดือดจัด แล้วเราก็จะเอาขนมลงไปต้มนะครับ ขนม หลังจากที่เราต้มขนมมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ ขนมของเราก็จะเริ่มลอยขึ้นนะครับ แสดงว่าขนมของเราก็สุกแล้วนะครับแล้วก็ปล่อยไว้สักระยะหนึ่งนะครับ ตอนนี้ขนมของเราก็สุกแล้วนะครับลอยขึ้นมาหมดแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะตักไปคลุกกับมะพร้าวที่เรานึ่งเตรียมไว้นะครับ หลังจากที่ขนมของเราสุกแล้วนะครับเราก็นำมาคลุกกับมะพร้าวนะครับ เพื่อไม่ให้ขนมของเรานี่ติดกันนะครับเพราะว่ามะพร้าวจะช่วยให้ขนม แยกออกเป็น ลูกๆนะครับลูกใครลูกมันนะครับ เวลาหยิบทานก็ ทานกับมะพร้าวนะครับก็จะได้เพิ่มรสชาติและก็อร่อยนะครับ เพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วนะครับถ้าชอบก็ สามารถ เอาไปทำได้เลยนะครับ และก็ฝากกดติดตาม ช่องรักษ์ธาตุพนมให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ